ตอนนี้เราจะไปซื้อของเพื่อแบบว่าทำบุญกันเราก็จะไปดูว่าแบบเขาทำบุญกันยังไงบ้างซื้ออะไรมาเตรียมบ้างแล้วแบบเดี๋ยวพระก็จะมาให้แบบทำบุญเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำอะไรกันบ้างครับ
ชาวแพเขาจะซื้อของกันที่นี่ครับตลาดสดเทศบาลแม่เป็นตลาดที่จัดว่ามีบรรยากาศดีทีเดียวติดริมแม่น้ำเลยนะครับ เมื่อมาถึงตลาดแล้วทั้งคู่ต้องรีบช่วยกันหาของที่จะใส่บาตรครับ
โอ้ยแน่ตรงได้เปล่า
แต่รู้สึกว่าแขกรับเชิญของเราครับดูจะสนใจกับสัตว์น้ำที่ชาวบ้านนำมาวางขายมากกว่าที่จะหาของใส่บาตรเลยนะเนี่ย
ที่บ้านที่บ้านก็มีฮะเต่ามีเลี้ยงอะไร
ใจร้อนจัง
น้องแนทบอกกับทีมงานว่าตนเองเป็นคนที่รักสัตว์มากๆแม่อดไม่ได้ที่จะสนใจสัตว์น้ำนานาชนิดที่ชาวบ้านนำมาวางขายครับ
นี่คือเขาเขาเปิดทุกวันเลยใช่ไหม
เปิดทุกวันจ้ะ เออ เดี๋ยวนะ พี่ พี่ผิวันมีข้าวสารป่ะที่ใส่ถุงเป็นแพ็คๆอ่ะ มาเดี๋ยวกลับไปทางนู้น
นี่ครับ
ขายไงคะ
ร้านขายของใส่บาทบาทแม่นะครับคุณผู้ชมดูของที่ร้านนี้นำมาขายสิครับน่ารักทีเดียวข้าวสารกระสอบเล็กแบบนี้กระสอบละหนึ่งบาทขนมปังชิ้นละสองบาทเท่านั้นแม่แพ็กเกจน่ารักน่ารับประทานจังเลยนะครับ
จ้ะ สี่สิบ ได้ถูกไหม เออขนมด้วย
กระสอบละบาทค่ะ
ก็สอบระบาด
เอาเป็นห่อ
ค่าขนมนี่สองบาท
เอายังไงคะ
อันละบาทถ้าขนมสองบาท
อ่าเอาไงเอาไง
ทำบุญทางน้ำค่ะเดี๋ยวพามาแปดสิบลำค่ะ
จะ
ต้องกี่อันนะครับ
สี่สิบอันเยอะกันเลย อ่า
แปดสิบลำอ่ะเอาไปเยอะๆเลย
ที่ อ่าแล้วหนูอยู่ฝั่งนู้น
ชุดอันนี้ของอันนี้ของเขาแล้วค่ะอันนี้ค่ะชุดละยี่สิบค่ะเนี่ย
อืมเท่าไหร่
ได้ของมาแล้วก็ต้องรีบกลับไปที่แพกันนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันพระบิณฑบาต
ไปแล้วนี่
เลือนแพ สุขจริงอิงกระแสทาลาว <laughs> คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วครับเรือนแพของพี่ปุ๋ยเป็นยังไงบ้างน้องนัทพอจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
นะอย่าจับ
อยู่ได้ครับผมก็บนแพก็เหมือนเรายืนอยู่ในบ้านเลยแบบว่าไม่ไม่คง
ในอดีตแม่น้ำสแกกังเป็นศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญของจังหวัดอุทัยธานีครับซึ่งเรือนแพเหล่านี้เป็นเรือนแพที่ใช้ค้าขายในสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นแพที่ได้รับมรดกจากบรรพบุรุษรุ่นต่อรุ่นและยังคงใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
นี่เลยบ้านก็จะเป็นนี่มีห้อง นี่เดี๋ยวเราคงต้องนอนกันในนี้
หลังจากได้ขึ้นมาบนแพแล้วพี่ปุ๋ยก็ได้แนะนำส่วนต่างๆของแพให้กับน้องแนท ซึ่งในขณะที่พี่ปุ๋ยกำลังอธิบายให้ฟังอยู่นั้นแขกรับเชิญของเราดันไปหยิบไม้ไผ่ท่อนนี้ขึ้นมาเล่นเข้าครับ
เราไม้ไผ่ดมดิ ตอนจับ ไม้ไผ่เปียกน้ำไง
ไม้ที่น้องแนทหยิบมาเล่นมีกลิ่นเหม็นมากๆครับคุณผู้ชมครับ และเพื่อต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่าไม้ที่ตัวเองหยิบมานั้นเหม็นจริงๆน้องแนทก็เลยบังคับให้ทีมงานของเราดมไม้ครับโอ้โห
ไม่ไม่เหม็นมากพี่ลองดมดู ดมกันดมกัน
มันเหม็นมากๆครับโอ้ยจะเป็นลมครับลุงฉลองบอกว่าไม้ท่อนนี้เป็นไม้ที่เน่าน้ำจะมีกลิ่นเหม็นและมักจะเจอบนเรือนแพทุกหลังรู้แล้วก็อย่าหยิบมาเล่นอีกนะน้องแนทนะขอร้องมันเหม็น
จอดครับเมื่อกี้เราต้องมาล้างน้ำกันหน่อยเพราะ ไม้ไผ่หอมมาก หอมมาก <laughs> ชีวิตนักจังเศร้า มันยังไงครับ
แล้วแต่นี่
พระใกล้จะมาแล้วก็ต้องเตรียมจัดของกันสักหน่อยแม่ซึ่งของที่จะใส่บาตรในวันนี้ก็ง่ายๆครับมีข้าวสารขนมหวานที่ซื้อจากตลาดเพิ่มเติมด้วยของที่มีอยู่ในบ้านอย่างไข่เค็มกับข้าวต้มมัดแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ การตักบาตรทางน้ำของชาวแพจะทำกันก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันครับซึ่งพระที่จะมาบิณฑบาตจะเป็นพระที่มาจากวัดใกล้ๆกับริมแม่น้ำสแกกังโดยชาวบ้านจะนำเรือของตนเองรับพระออกไปบิณฑบาตริมสองฝั่งแม่น้ำเช่นนี้เป็นประจำทุกปีครับ ใส่บาตรเสร็จก็สนทนากันเรื่องปลาปลาครับเพราะจุดเด่นของเรือนแพจังหวัดอุทัยธานีจะนิยมเลี้ยงปลากระชังไว้ขายเป็นรายได้เสริมครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูเห็นไหมครับว่าแทบทุกแพจะมีกระชังปลาเหมือนกันหมด ปลาที่นิยมเลี้ยงได้แก่ปลาทับทิมปลาสวายปลาแทโพและปลาแรดโอ้โหอันสุดท้ายนี้จัดว่าเป็นของดีของจังหวัดเลยทีเดียวครับเอามาทอดกระเทียมอร่อยมากๆครับ คุยเรื่องปลากันเสร็จก็คุยเรื่องผีกันต่อว่าแต่ว่าจะคุยกันทำไมครับต้องนอนที่นี่ไม่กลัวกันเหรอ
ที่มีแบบพาคนเข้ามา
ผีพี่ผี
แต่ไม่มีผี
ทำไมอ่ะ
ตรงนู้น
ฝั่งนู้นนะเออเออฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นยังมี ฝั่งนู้นยังมี
เนี่ยเดี๋ยวเรามายืนตอนกลางคืนเห็นคนยืน
ตาตาเขียวเลยเหรอ
จริงเหรอ
อ่า
ง่วงมากอ่ะ
เริ่มง่วงแล้วครับแขกรับเชิญของเราแต่ยังไม่ทันที่จะงีบหลับ ของเล่นของนาแนทก็โผล่ออกมา
กบแนวมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ว้าว เป็นเขียดเขียดอะไรพวกเนี้ย
เขียด อ่าเป็นเขียด
กบเด็กแนวมือเป็นแบบตุ่มๆ
อ่าไม่
ระวังหน่อยนะครับพี่ปุ๋ยบอกว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มีพิษก็ได้ซึ่งสัตว์เหล่านี้มักจะขึ้นมาอยู่บนแพเป็นประจำที่พบมากได้แก่กบเขียดงูและแมลงต่างๆ ตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเริ่มง่วงอีกแล้วครับลุงฉลองเลยจะพาแขกรับเชิญของเราไปพายเรือเล่นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าทั้งคู่จะไปที่ไหนกันครับ
น้องแน็กนี่ไม่ได้เห็นนานนะคุณนี่โตขึ้นเยอะดูเป็นแมนขึ้นเยอะเลยโอ้โหก็ต้องขอบคุณน้องแน็กนะครับที่พาไปดูชีวิตวิถีชีวิตของชาวแพซึ่ง
ครับ อืม
ผมอาจจะไม่เคยสัมผัสได้เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหดีเลยคุณผู้ชมได้สัมผัสไปพร้อมๆกับเรา
เล่าสุดนี่ก็ห้าแพร่งใช่ไหมฮะ
ห้าแพร่ง
เล่นเป็นแพร่งแรกมาฮะ
ใช่
แพร่งที่หนึ่งเหลาโชน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเด็กขึ้นปาหินแล้วก็ตอนหลังปาโดนพ่อตัวเอง
โอ้
ก็ไปอยู่วัดไปอะไรนะฮะก็ดีแล้วนะฮะก็เป็นภาพสะท้อนนี่อีกหนึ่งบทบาทผมเห็นแพแล้วผมนึกถึงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ นึกถึงอะไรครับ
ประเทศฮอลแลนด์
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เขามีการสร้างบ้านที่เป็นแพเพื่อรองรับสถานการณ์น้ำท่วม
อืม
ต่อไปในอนาคตเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถ้าท่วมปั๊บก็ลอยปุ๊บเลยต่อไปไม่แน่เมืองไทยเราจะมีโครงการอย่างนี้บ้าง
อาจจะต้องทำอย่างนั้นบ้างเหมือนกัน
ศึกษาไว้ก่อนนะภูมิปัญญาคือประเทศไทยเรามีภูมิปัญญาเยอะนะฮะอย่างบ้านใต้ถุนสูงนี่ก็อีกหนึ่งภูมิปัญญาเผื่อไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ อืม